อาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่บริเวณซึ่งมีแม่น้ำล้อมรอบถึงสามสาย อันได้แก่แม่น้ำป่าสักทางทิศเหนือ แม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ และแม่น้ำลพบุรีทางทิศตะวันออก เดิมทีบริเวณนี้ไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะ แต่พระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดคูเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสาย เพื่อให้เป็นการปรากฏการณ์ธรรมชาติ ป้องกันข้าศึก ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยายังอยู่ห่างจากอ่าวไทยไม่มากนัก ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้ากับชาวต่างประเทศด้วย ปัจจุบันบริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระนครศรีอยุธยา ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การขยายดินแดน กรุงศรีอยุธยาดำเนินนโยบายขยายอาณาจักรด้วยสองวิธีคือ ใช้กำลังปราบปราม ซึ่งเห็นได้จากชัยชนะในการยึดครองเมืองนครพนม ได้อย่างเด็ดขาดในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง และอีกวิธีหนึ่งคือการสร้างความสัมพันธ์แบบเครือญาติ อันเห็นได้จากการผนวกกรุงสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักร การล่มสลายของอาณาจักร ช่วงสมัยรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เกิดการแย่งชิงราชสมบัติระหว่างพระเจ้าเอกทัตกับพระเจ้าอุทุมพร เนื่องจากพระองค์ทรงเลือกพระอนุชาขึ้นเป็นกษัตริย์ไม่เป็นไปตามพระราชประเพณี แต่พระเจ้าเอกทัตก็ทวงบัลลังก์ ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา ครั้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสาม พระเจ้าอรองพญา ทรงนำทัพมารุกรานอาณาจักรสุโขทัย พระเจ้าอุทุมพร ทรงถูกเรียกตัวมาบรรพชาการรับ พระนคร แต่ภายหลังจากที่กองทัพพ่ายกลับนั้น พระองค์ก็ได้ลาผนวชดั้งเดิมในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยแปด พระเจ้ามังคละ บุตรของพระเจ้าอรองพญา ก็ได้รุกราน อาณาจักรอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง โดยแบ่งกองกำลังออกเป็นสองส่วนคือ ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ การบังคับบัญชาของเนเหมียวสีหบดีและ ฝ่ายใต้ ภายใต้ของการนำของมังมหา นรธา การปกครอง การจัดการปกครองใน สมัยอยุธยาสามารถแบ่งออกได้เป็นสามช่วง คือ ช่วงก่อนการปฏิรูปการปกครองของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ช่วงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ จนถึงสมัยสมเด็จพระ เพทราชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด และ การปฏิรูปการปกครองของสมเด็จพระเทระ ราชาเป็นต้นไป สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยสิบ